สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเราช่องพลายทองคูณนะคะ ตอนนี้เราก็มาหาน้องทองคูณแล้วนะคะ นี่ น้องทองคูณ ยิ่งมายิ่งเศร้านะคะ แล้วก็คิดถึงนะคะ อันนี้พี่ก๊อฟก็กำลังจะ เอา กล้วย กับมาจุดธูปบอกนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะกลับแล้วก็เลยมาหาน้องนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราขับรถมาในป่านะคะ เราไม่รู้ว่าทองคูณอ่ะ อยู่ตรงไหนแล้วทีนี้พี่ก๊อฟก็เลยพูดว่า เหมือนจะมาหานะทองคูณอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ให้ส่งเสียงด้วยแล้วแบบ อยู่ดีๆก็มาถูกเฉย เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นต้นคูณที่ เราปลูกให้น้องนะคะ ก็ เดี๋ยวรอรดน้ำก็จะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วหนูไหว้น้องทองคูณบ้างนะให้พี่ก๊อฟมา ถ่ายนะคะ
ไปตั้งน้ำมาลดอันนี้
ตักน้ำที่ไหน
ให้ครูตั้งน้ำ
อ๋อ ไปตักน้ำมาลดต้นคูณก่อนนะคะ แล้ว หนูก็เตรียมดอกไม้มาให้นะคะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีนะคะ คุณพ่อก็สึกออกมาแล้ว ก็น่าจะมาหาทองคูณตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ คุณพ่อ เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมทองคูณ น้องก็น่าจะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มานะคะ ตอนที่ น้องไปเราก็เลยมาหานะคะ เราก็จะมาหาทุกครั้งที่เรากลับบ้านแล้วกันนะคะ อันนี้รูปปั้นน้องทองคูณก็ดำเนินการแล้วนะคะ เราก็เริ่ม สั่งทำแล้ว เดี๋ยวก็รอแบบว่า ทางร้านติดต่อมาว่าเสร็จหรือยังก็จะไปเอานะคะ ตอนนี้ก็กำลังคิดว่าจะตั้งตรงไหนนะคะ จะตั้งคู่กับน้องแก้ว หรือว่าจะตั้งคนละข้างเวลา พี่ FC มาหรือใครมาก็คือมัน จะมีสองเชือกนี้คอยต้อนรับอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้หลงเข้าไปในป่าตั้งไกลนะคะ พี่ก๊อฟก็บอกว่าทองคูณพี่มาหาอะไรเงี้ย แล้วพอนี้ก็ขับรถวนกลับมาก็เจอนะคะ งงมากทั้งที่ขี่ผ่านตรงนี้ไปนะคะ ขี่ผ่านตรงนี้ไปแล้ว มองมาก็ไม่เห็นแล้วสักพักก็พูดแบบเหมือนบอกเขาว่าแบบมาหาอะไรเงี้ย ก็เจอเลยนะคะนี่ ก็แล้วแต่นะคะว่าจะ มีความเชื่อเหมือนกันไหมแต่เราก็เชื่อนะคะเหมือน ใจเรามันผูกกันไปแล้วอะว่าแบบ เขารับรู้ทุกอย่างที่เราทำ ก็เงียบนะคะ เดี๋ยวรอพี่ก๊อฟไป ตักน้ำก่อน
อุ้ย ดูจ้าคุณ
นี่นะคะเราก็เอามารดน้ำนะคะ รดต้นทองคูณนะคะเหมือนเป็นตัวแทนของทองคูณ ให้เจริญเติบโต
ไม่ถึงมาแล้ว
เราก็ไปตักมาในสระ เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้ไปให้น้องทองคูณนะคะแล้วก็จุดธูปบอกนะคะ ทองคูณมาหาแล้วนะ ให้ได้กลับมาอยู่ในครอบครัวเราอีก นี่นะคะเราก็เก็บไว้ แล้วก็มีดอกไม้มาให้ด้วยนะทองคูณ นี่นะคะเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปหาป้าแพรกับแม่ดอกรักกันต่อนะคะ เราก็มาหาน้องแล้วนะ น้องพี่ก๊อฟ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปหาป้าแพรกับแม่ดอกรักที่บ้านเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาหาป้าแพรกับแม่ดอกรักแล้วนะคะหลังจากที่เรากลับมาจากหาทองคูณนะคะนี่ นะคะค่ะสวยๆก่อนแล้ว
เสียงแล้วหนูเสียง
เสียงแล้วลูก อันนี้
จากก่อนเสียง
จ้าอันนี้ไปหาทองคูณมานะคะโอ้ยเปื้อนที่หมดแล้วเนี่ย
สวัสดีก่อน
ก็เห็
ไม่จริงๆเลย
นแม่ดอกรักก็นึกถึงทองคูณนะคะเหมือนกันมากดูดิ เหมือนมากอ่ะ อันนี้ก็อุดมสมบูรณ์มากนะคะแล้วก็ป้าแพรเป็นยังไงบ้าง
หิวหยายไปหยายสั่งเนี่ยไป
ย่าอยู่ไหนอะย่าอยู่นู่น
ในรถในรถน่ะในรถน่ะให้มา
เดี๋ยวเอาย่าให้ก่อนนะคะ พาก่อนเร็ว
เสียง
เสียง
จากก่อน ดัง
ทำสวยๆจี ขาด้วยขาสวยๆโอเคค่ะ เอาไปให้แม่ดอกรักนะคะ เฮ้ย เฮ้ย
ต่อตัวนี้ท้ายทองอ่ะตัวนี้มันม่านดีดี
ไม่ใช่ทองนะบอกแม่ดอกรักมา ทาก่อนเร็ว ทาสวยๆ ทาเร็ว ไม่ยอมทำเลยนะคะอะไรก็ไม่ทำ
มันมีอารมณ์
<laughs> ก็ ฝากติดตามช่องพลายทองคูณด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัวพลายทองคูณด้วยนะคะแล้วก็วันนี้คุณพ่อก็ สึกออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะแบบ สัมภาษณ์คุณพ่อหลังจากนี้นะคะแล้วก็ ต่อไปก็ครอบครัวเราก็คุณพ่อก็กลับมาแล้วก็คงดูแลกันคงแบบ อบอุ่นกว่าเดิมแล้วก็จะเริ่ม อะไรนะ เริ่มเอาช้างเราอะไปผสมพันธุ์อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อความแน่ชัดว่า
อืม
ท้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราอยากมีลูกช้างแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ